ก่อนเก็บให้ดูเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน ป๊อด จับโยนจับโยนเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าอ้นก็ยังคงอยู่ที่ป่าตามล่าหาเห็ดดำอยู่นะคะ ยังไงป้าอ้นก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจช่วยลุ้นและช่วยส่งกำลังใจให้ป้าอ้นหาเห็ดได้หมานๆเหมือนเช่นเคยนะคะ ว่าแล้วก็ไปค่ะ สอดส่องมองหานะคะ ว้ายทุกคน ก่อนที่ป้าอ้นจะเจอเห็ดดำนะคะ นี่ดูป้าอ้นเจออะไรเสียก่อน หัวดำๆค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ปาดขาแน่นนะคะ เจอสองดอกเลยค่ะ ว้าว หมานหมานหมานค่ะวันนี้ เจออีกแล้วค่ะ อุ๊ย อันนี้ฝ่อแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีนี่ค่ะ พิการอีกแล้ว ขายังสวยอยู่ค่ะ อุ้ยดอกนี้ ไม่ได้แล้วค่ะทุกคนหนอน เดี๋ยวมาลุ้นสองดอกแรกนะคะ นี่ค่ะ สองดอกแรกยังได้อยู่ค่ะทุกคน มีรอยทากนะคะ มีรอยทากเดี๋ยวไปเล็มเอาที่บ้าน เป้าหมายของเราวันนี้คือเห็ดดำนะคะ เห็ดดำขาเหลืองหรือขาส้ม แล้วแต่คนเรียกนะคะ แต่โชคดีได้มาเจอเห็ดผึ้งหวาน โอ้ยเนาะหมานแท้คะ นี่ เจอเห็ดดำแล้วนะคะ บานสวยเชียวค่ะ แต่ว่าดอกเขาสั้นนะคะ สำหรับคนชอบ กินหมวกเขาเนาะ เอา กล้องโฟกัสให้ดีๆหน่อยนะคะป้าอ้น ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุง ดอกนี้ใหญ่หน่อยค่ะ ฝนเริ่มรินลงมาเล็กน้อยแล้วนะคะ โอ้ยเขากำลังหมานฝนขาได้โปรดเถอะค่ะ ว้ายนี่ค่ะทุกคน เจอเป็นแนวยาวอีกแล้วนะคะ เอาร่วง เอาก่อนเก็บให้ดูเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน ป๊อด ยังมีกลุ่มนี้อีกนะคะ เดี๋ยวขอดึงแล้วไปตัดขาที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าฝนรินค่ะทุกคน <laughs> ลำบากงานตัวเองอีกแล้วไปถึงบ้าน ความจริงดึงแล้วตัดขาไปเนี่ย เห็ดเขาจะทำความสะอาดยากนะคะ แต่โชคดีที่รุ่นนี้ไม่ต้องผ่ากลางนะคะ ปอด ดึงให้ไวเพราะอ้นฝนกำลังจะมา ปกติ ป้าอ้นจะติดเสื้อกันฝนชุดกันฝนตลอดนะคะ แต่วันนี้คือ ไม่คิดว่าฝนมันจะตกอะค่ะ เอาอันนี้ป้าอ้นเดินเหยียบหรือเปล่า โหขาใหญ่ เสียดายค่ะ เอาไปด้วย ก็จะพยายาม ไม่เดินเหยียบดอกน้อยๆที่เหลือนะคะ ก็ ปล่อยไว้ให้เพื่อนร่วมอุดมการณ์ หรือไม่ก็ปล่อยไว้ให้ตัวเองรอบหน้าค่ะ ถ้าเขายังอยู่คอยป้าอ้นนะคะ จับโยนจับโยนเลยค่ะ กล้องตามให้ทันนะคะ บอกตัวเอง สำหรับคนที่คิดว่าป้าอ้นไม่ทนุถนอมเห็ด นี่ค่ะ ถึงโยนเขาก็ไม่แตกนะคะทุกคนดูเขายังสภาพดีสวยอยู่ค่ะ เก็บต่อค่ะ เหมือนดึงดอกไม้เลยนะคะ ดูค่ะ อันน้อยๆเขาก็ยังอยู่เยอะนะคะ กำลังเก็บเพลิน ยุงมากัดแก้มอีกแหละ แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร ยุงชอบจัง เก็บไปเก็บมาจะเริ่มวินแล้วนะคะ ถุงบัง บางดอกก็ขาดนะคะทุกคน บางดอกก็ดึงได้มาทั้งราก ใหญ่เกือบเท่าต้นสนเลยเห็นไหมคะ <laughs> โอ้ยเนาะ เบบี้ต้นสนค่ะทุกคน อีกสัก2กรัมก็พอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ กำสุดท้ายแล้วกันค่ะ กำใหญ่ๆเลยเนาะ ถ้าเขาไม่ร่วงหลุดจากมือเอ้ย ใหญ่จริงด้วยทาก เอาไป ชะงักจนได้เลยป้าอ้น ก็จะบอกว่าจะเอากำใหญ่ๆ โอ้ยเนาะ ไปค่ะ พอแล้วนะคะ เอาร่วงอีก เอาดอกนี้ไปด้วยสวย พอจริงๆแล้วนะคะทุกคน พอกลับถึงบ้านแล้วแดดออกเฉยเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้ก็ได้เยอะนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัวตัดขาก่อนนะคะทุกคน แต่เห็ดเขาก็สะอาดดีนะคะ ตอนแรกที่เก็บมาป้าอ้นคิดว่า ดินเขาจะเยอะอะค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ เอี่ยมอ่องอรไทยเลยจ้า ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ